โอเคเพื่อนครับก็ขอสลาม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 เอ้ย ว่ายังไงนะสระมาเฮ้ยมาสระมาครับแล้วขอสลามมุไรกุ้มทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่เฮียริชเช่นเคยนะครับในช่องของเฮียริชสวิตเซอร์แลนด์ หนึ่งนะครับก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด sub กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เฮียกันด้วยนะครับเรามาอยู่หน้าเกม Doomsday Rampage เป็นเกมใหม่ล่าสุดซึ่งเมื่อวานเราก็เล่นไปแล้วนะครับของ พี จี นะ มาเพื่อนๆครับไม่ได้ลง ที่ช่องนี้มาเนิ่นนานนะครับ คงไม่ต้องบอกว่าโดนอะไรนะครับ ขี้เกียจจะพูดแล้วรอบนี้ถ้าโดนอีกก็ กูบอกเลยว่าหายทั้งช่อง <laughs> เมื่อวานเล่นไปแล้วรอบหนึ่งครับเพื่อนๆครับก็เป็นเกมที่ไม่มี free spin นะ สำคัญที่สุดคือเราต้องเก็บไอ้ตรงนี้ไอ้นี่เนี่ยไอ้ ไอ้ตัวหนีบ ไอ้ตัวหนีบแบตเตอรี่นะครับ ไอ้ตัวหนีบแบตเตอรี่ถ้ามาครบสามอันก็ได้เข้าไปลุ้นตัวคูณ รูปเกมก็คือต้องคือต้องให้มีลายคำนวณ ลายคำนวณก็คือต้องมีเหมือนกันสามอันสามช่องนะครับพอมีลายคำนวณแล้วก็เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยนี่คือมีลายนะ แต่ถ้าให้ดีคือลายมันต้องมาพร้อมกับไอตัวหนีบสามอัน เพื่อที่เราจะได้เข้าไปลุ้นตัวคูณด้วยนะครับ โดยรวมแล้วก็ค่อนข้างเกลือ บอกเลยว่าค่อนข้างเกลือ เมื่อวานนี้แม่งอย่างเหี้ยเลย โอ้โหนิ่งกริบ สี่ร้อยดูสี หรือเปล่า เอร้ายร้าย ช่องนี้ก็ หนึ่งแสนหกหมื่น Subscribe แล้วนะครับอีก ไม่นาน หรือ หรือคงไม่อยู่ให้ถึงหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ ใจเฮียก็อยากไปถึง สองแสน นะ จะไปถึงหรือเปล่าเนาะ แต่ตอนนี้มึงไม่มีอะไรเลยเพื่อน ไม่มีอะไรเลยนี่ นี่หนักนี่หนักหนักเลยนี่ ลูกเอร้ายๆเห็นไหมเนี่ยเพื่อนครับถ้ามาหนึ่งอันก็คือ ได้หนึ่งหลอด มันต้องได้สามหลอดนะ หรือถ้ามาห้าอัน ก็ได้เข้าไปลุ้นตัวคูณระดับสุดท้ายเลยนะครับตัวคูณจะมีระดับสามระดับ โอ้แม่งนิ่งกริบเลยวะ ลองเปิดเทอร์โบดูสิ สามสิบ กิวร้ายๆ เฮ้ย โอ้หนัก เอหลายๆ โอ้หนักโอ้หนักโอ้โอ้หนักโอ้โอ้หนักโอ้
Wow.
ไอ้หน้ากากนี้ก็ แพงนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวผู้หญิงแพงสุดนี่ตัวผู้หญิงเนี่ย อือหือสองอันไม่ครบ คุณผู้หญิงหลายๆสี่พัน
Leave fear in the dust.
ไม่มีอะไรเลยเหรอวะ
The road is yours.
มึงไม่ให้กูเข้าไปลุ้นตัวคงตัวคูณเลยเหรอ อ่ะ อืมปวดเหรอพี่
Wow.
เนี่ยจังหวะมีลายสวยๆมันต้องได้เข้าไปลุ้นตัวคูณบ้างนะครับ มาเออเนี่ยมาแล้วเพื่อนๆครับแต่โอ้โหแม่งดูลายกูดิ ปันเปลือคูณเท่าไรคูณห้าแล้วร้ายตรงนี้เอาไปก่อนหนึ่งพัน เบาจัด โอ้โหเกม เดี๋ยวนะ ถามจริง อือหือ อ่ะดูว่าจะมีอะไรให้เราไหมเพื่อนครับ เมื่อวานยังดีกว่านี้นะวันนี้อาการหนักเลยนี่ มี level up ไปก่อนไป
Stay crazy, stay alive.
level up โอเค เพิ่มระดับเพิ่มครับตัวคูณสูงขึ้น คูณสิบหลายหลาย <laughs>
Leave fear in the dust.
คำเดียวสั้นๆยันแบบว่าดอ เอาหน่อย เฮ้ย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  เพิ่มระดับไปก่อนไม่เพิ่มว่ะเพื่อนครับแต่ได้คูณสิบดอกนี้สวยงามนี่มันต้องแบบนี้เลย เออยันไปขี้แตกแล้วนึงขี้แตกขี้แตนขี้แตกขี้แตน โอเคเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานเล่นมาเนี่ยเพิ่งได้เห็น
Fantastic.
เพิ่งได้เห็นที่มันดูดีนะครับ ก็ครั้งนี้แหละ อ๋อแต่เมื่อวานเราได้เห็นคูณสามสิบแต่เป็นคูณสามสิบที่ ได้ลายกากๆอ่ะนึกออกไหม ดอกมันก็ไม่ดอกมันก็ไม่ได้หนักเท่านี้นะครับ โอเค ไปกันต่อเพื่อนครับทรงเริ่มมาแล้ว อ่า หลายๆไป
You're unstoppable.
คูณห้าไล่ร้าย เอ๊ตอนนี้เราก็ยังทรงๆอยู่บ้างครับ ทรงยังแบดแซดยังบ่อยเธอไม่อินละกับผู้ชายแต่ต่อย บ้าอย่าไปบ้า
Your rules.
ลูกคิวร้ายไม่มีอะไร มีไหมไม่มี ทรงมาแล้วเฮียว่าเราต้อง
Fantastic.
ขยับเบ็ดกันสักนิดหนึ่งครับเพื่อนๆครับไปที่สามร้อยบาท ตั้งออโต้ไปที่ ห้าสิบ หมุน
Fantastic.
อะแม่เอ้ย
Fear in the dust.
ลายดีแล้ว แต่ไม่ได้ลุ้นตัวคูณ
Wow.
มามาเอ้ยมาว่ะ มาว่ะ เท่าไหร่
Stay crazy, stay alive.
คูณสิบเอ้ยได้อยู่แล้วเท่าไหร่วะคูณเท่าไหร่วะ คูณเท่าไหร่วะคูณพันห้าเหรอเออคีแตก คีแตนส์ <laughs> เออมันต้องแบบนี้เหรอวะ อ่าสี่อันด้วยครับ ถ้ามาสี่อันแบบนี้ก็ตัวคูณข้ามไปที่ระดับสองเลย อ่านี่แหละทีนี้เรามาลุ้นว่าจะเข้าที่ level up ไหม เข้าด้วย คุณลอยเพื่อนคุณลอยมันเหลวกูมันไม้มันไม้มันชอยเหยียดแม่ม้อยฉัน มันชอยม้อยฉันเออมันชอยม้อยฉัน กูว่าเราพากกันดีๆดีกว่านะ เพิ่งลงคลิปได้เดี๋ยวกูว่าโดนลาว ให้ทำไงว่ามันออกมาเองกูก็ ไม่ได้ตั้งใจ
The road is yours.
อะมีไหมไม่มีครับเพื่อนๆครับ อ่า
Leave fear in the dust.
ดูดีเพื่อน
Let's go.
ปืนมีไหมไม่ได้ครับเพื่อนครับ แต่รู้สึกว่าดูดีกว่าเมื่อวานแล้ว เมื่อวานนี้โดนไปสองดาบ เจ็บๆทั้งนั้นนะครับแทบจะไม่มีอะไรเลยเมื่อวาน นี่คุณผู้หญิง Doomsday
Leave fear in the dust.
มันเป็นชื่อของอะไรวะมันชื่อของหนังหรือว่าอะไรสักอย่างไหม เหมือนเคยดูนะหนังเรื่อง Doomsday Doomsday นี่ Doomsday นี่ไม่รู้แต่ถ้าดูหีแน่นอนอะอะไรวะอะไรวะ อะไรดมดมวะ บินต่อไม่หรอนะ
Wow. Your speed.
ไม่พลือไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับช่องดูเยอะ จะมาอีกหรือเปล่า
Leave fear in the dust.
ลองขยับ ห้าร้อย สิบ สามสิบ สักช็อตดี สักช็อตร้ายๆหนึ่งช็อตมา จริงๆอยาก อยากให้มันไปตัวคูณ อ๋อแต่เมื่อกี้เราไปแล้วนี่หว่าระดับสาม ใช่ไหม โอ้โหนิ่งเลยครับเพื่อนๆพอขึ้นห้าร้อย เดี๋ยวนะขอฝืนอีกนิดนึง ขอฝืนอีกนิด ใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้หมดแล้วสัตว์ คิวร้ายๆ คุณผู้หญิง โอ้โหนิ่งกริบว่ะ ไปสามร้อยเหมือนเดิม เดี๋ยวขออีกนิดนึงเพื่อนครับขออีกนิดนึง หรือว่าเกมมันไม่มาแล้ววะ โอ้โห นิ่งกริบเลยว่ะ เฮียว่าเราต้องไปครับเพื่อนๆครับ โอเคเพื่อนๆครับ โอเค อยู่แดนบวกไว้ดีกว่านะไม่งั้นหมดแน่นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่แบบยากมากๆเลยเพื่อนครับเกลือสุดๆเลย เกลือสุดๆนะครับ ได้ลายยากจัดเลยนะ โอ้โห บาเป้ โอเคเฮียว่าเราพอแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว มีอีกหนึ่งเกมที่เฮียอยากเล่นอยู่นะครับไอเกม ลูกแก้วเด้งดึงอ่ะเออลูกแก้วเด้งดึงค่ายรีแลกซ์ อยากเล่นอยู่นะครับเดี๋ยวลองไปดูกันสักหน่อยเดี๋ยวไปลงต่อที่ช่อง เอ็กซ์ สอง ดีกว่านะครับ เอ็กซ์ สอง ช่องแสน sub อ่ะนะครับช่องนี้ ช่องนี้ช่องหลักของเฮียนะครับก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น หนึ่งแสนหกหมื่น sub นะครับก็ ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะแต่ว่าจริงๆแล้วเฮียก็มีทั้งหมด มี return ด้วย return หนึ่ง return สองด้วยนะครับงงไหม ก็ไปติดตามกันให้ครบแล้วกันอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปต่อไปเพื่อนๆคลิปนี้ไปแล้วบายสวัสดีจุ๊บ